สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ
นี่เพื่อนพี่น้องหัวตาค่ะเนี่ย
วันนี้ก็พาทุกคนไปดูความเสียหายจากสงครามรัฐฉานเหนือนะคะ ที่เมืองแสนหวีนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านโหตาหนองโอน หนองโอนที่หมู่บ้านนุชอยู่ยังไม่มานะคะ คลิปยังไม่มีใครเข้าไปถึงจริงๆนะคะ
ตั้งในเป็นเพื่อนไผในเป็นน้องหมู
แล้วก็อันนี้จะเป็นคลิปที่โหตาและก็กองหอนะคะ
โอ้ ไม่ใช่จะมาเสียจีแล้วเนาะ
แต่ได้ยินมาอยู่ว่าบ้านของนุชโดนนิดโดนหน่อยนะคะ แต่ไม่ถล่มนะคะ แต่ว่ายังยืนยันไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่มี น่าเชื่อถือได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปความเสียหายนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้เวียนหัวนะคะ
ฮะ
คลิปนี้นุชได้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ นุชก็เอามาลงให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ
อุสันนี้เด้อเพิ่นอุสันนี้เขา
แม่ของนุชร้องไห้ไปแล้วรอบนึงนะคะ รวมกับนุชด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะเสียหายขนาดนี้นะคะ
เลี้ยงกันหน่อย
แถบสองฝั่งข้างถนนเลยนะคะ นุชอาจจะพากถึงแค่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมของ รับชมช่องของนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ กำลูกายุดเขาไว้กันหนึ่งได้ค่ะ กาอีกคำเดียวเขา อ๋อไปใจไปใจ กันไม่เป็นน้องหนู ติดตาค่ะ กัน เป็นลำไหล อ๋อ เออ กันมา
พร้อมนั่น
สองเลยค่ะ
เออมาช้อน
โอ้
เออพอนี่ค่ะอ่าในบทตื่น
เออ อันนู้นเนาะ ใจก็ดีอีกเนาะ
อืม อ๋อเขาคงจะเขาที่นั่น เออมุมุกันแน่นะเจ้าลอง เขาเขาเขาไว้นั้นเวลาเขาก่อนนะ
อืมในเฮิน เป็นลงตึก
ลุงไอ้เขา
สวยดันทุกคนแบบนี้ไหนเนาะว่าเขามาตัวก้อนเลยใช่ไหม
เขาลูกกาเขาก็ไม่ไพ่กันนั่น สังเกตน่ะ เตี๋ยตัวเนี่ย
รุ่นไหวไง
อืม
เออมา
เอาเลยเลยเลย
อารมณ์เดียว
ยัง
ยัง
เอาเหรอ
ป้าค่ะเดียว
แมวเออ โอ้ย
อ๋อเพื่อนต้องมีหลังอย่างนี้นั้น
ตั้งหลังเลยฮะ
เพื่อนภาษาลาว เพื่อนเปียกในเงาภาษาไม้เลยเหรอ
อืม เอาเลยเลยเลยคือทางมั้ง เฮินพี่นนหมู เป็นไงวะ นี่นี่นี่ขาอุ้มนี่นะพี่ จัดตาราง
ซอยเก้าสามซอยเก้าสี่อ่ะ
นี่
เออใส่ข้าวสามใส่ข้าวสี่เดือนแล้วเนาะจึง จะ
จะไม่เอียงไหมไง
มีมีชงมันนะ
อ๋อ โอ้ย
จะหาใส่ข้าวสามใส่ข้าวสี่เออ
อู้พี่นนหมู
ใช่ ใช่ แต่นั่นก็จะไม่ชงนั่นก็จะจะไปตาย
เมื่อไหร่
ตัดดีหานะมาอยู่ในเรื่องนั้น
มาเนี่ย
โอ้มัน
อันนั้นเป็นทางนั้นเชียงเส้นมีฮะ
ฮะฉีดซิ
ใช่ เออกูกล้าอีกแล้ว
อืม
ฉีดซิ
เนี่ยคืออันเอาสิบแล้วเจออันนี้อย่างมือเนี่ย
อืม
เมื่อไรกันวันตึกหนึ่งมา อันเดียวมัน ชิดชิดมือ
อืม แข็ง เข้ากันแล้ว เดี๋ยวไปยุ่งเฮี้ยงน่ะ
เออ
เอาอะไรทางก็เอาไว้ล่ะ นี่เสาเฮือนแถวเฮือนนั่นน่ะ
จะตั้งตรง
ก็ขึ้นจะมือวันนะ พันเก่งแก่ย่าง ย่างหมัก
เออกองนี่
กองในติ้งยากเว้ยเนี่ยซอหมัก เพื่อนตั้งปุ่นมือปุ่นว่าเพื่อนสอบถามเพื่อนย่างก็เพื่อนอยู่ก่อน
เจ้าอยู่หึงอ่ะนะยุ่งพ่อโยงเลยน่ะ
เออนั่นไม่เยอะเหรอ
เพิ่นไปก็
นั่นคิดเหรอ
เออ
นั่นคิดเหรอ
เออ เออแนวเพิ่นไม่เสียงเฮาไม่หมด
เออไม่จะให้ชาวบ้านนี่เลยเหรอ
นี่ กำเฮามาเอาตั้งกินในเสียงเนี่ย
เออมาเอา
พอเอายาต่างกันลัดนายเฮาก็เลยอ่ะ
เออที่นี่นี่แหละมันน้องคนต้นตั้งเขาเลย
ตันเลย
รถตันบ้า
มีอีกอะมีหยังก็เอาเออ
น้ำหวานนะมีรสน้ำกินน้ำหวานนะ
วันเฮามานะมีคนถอกใน
มันมีอยู่
ถอกในแหละ
ว่ามีของมันนะ
ฮะ
ในเรื่องที่เขา
เจอเหรอ ไอ้คนที่เรื่องเยอะอันนี้มันไม่เรื่องจะให้เพื่อนทำเถอะ
แต่เรื่องเขาบอกว่าไม่ยากหรอก
หลังล่าง
อ๋อลูกคนปลาปั้นเขาในเนาะ
เออขึ้นปปั้นเขาน่ะ
อ๋อลูก
ลำที่ไม่ก็มา
โอ้ลูกหลง
พี่น้าเขาน่ะพี่น้าเขาน่ะ
จ้า
อู้
โอ้น้องใครมาอยากจะเรา
อย่าไปเอาเยอะ
เอาอย่ามาถ่ายรูปจะเป็นเขาเป็นไงเนาะ
อาแต่ยังหมดเลยโย
เดี๋ยวเอาเยอะ
เอานี่น่ะจะเป็นเหรอ
เจ้า <laughs> หยัดน้ำเวลาเวีย
ผมว่าโดนทุบให้สีเนาะ
อ๋อลูกกันให้เป็นเพื่อนไผ
ไม่ได้ขึ้นปลาดีเขา
อ๋อ
เนี่ยเขา
อ๋อ
อ๋ออยู่อยู่เพื่อนไปหัดได้ตึก
ขึ้นอะไร
ของขึ้นลง
อู้เพื่อนหงเรา
ใหม่เขา ที่ไหน ไหนก็ว่าไหน
เอาไม่เสียไง
ในวันนี้
เขาขายยังไง
เอาไม่
ไทยกงส่งไทยไอ้มินเขา
เลยอะ
อ๋อ
เออไอ้จ่าเขา
อืม
ลูกน้องเขาทุก โอ้ยฉันจะชาวบ้านนี่เอ๊ะ
อ๋อลูกเดี๋ยวลูกเขากลับบ้านน่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
ตลอด
หน่อยหน่อยหน่อยตั้งเลยหน่อย
ลองเสก่อน
น้องแค่เขาค่ะ
อ่า
เดี๋ยวไม่เสีย
เขาให้จองวันนั้นพัดกว่ามันเป็นน้องชั่วน่ะ
ก็เลยเขาป่า
วันแรกนะให้รักษา
เอามือดีแล้วเนาะ มือไอ้ปุ่นขึ้นปุ่นไอ้ตีกัน ขึ้นออกออกขึ้นลงอ่ะ
เออ ไปถือเป็น แผลน่ะ
เขายังจิ๋วเขา
เต้นที่ไหนไว้แกฮะ
เออเขามีคนเขาไปมัน
หมดเลย
แต่ถีมัวแต่เปียกกัน ในขึ้นใต้จอมหรือเขา
เออ
ไผ่ตั้งไหนพ่อ
นั่นคือ
น่ามันใจอยู่ก้อนเขา
นี่ อ๋อไอหมูเขา
เออไอหมูเขา
กาแฟนั่งเรื่อง
อืม
ในขึ้นใจอยู่ก้อนเขา
อืม
มันนำเขาเลย
ในเวนโกดองไปหัน
นี่ เออเสียงกีไม่เล่นเสียงมันเขาในกูดองใต้หันเขา
อืม
ก็วิ่งแบบนี้หายหมดวันวัน
อาลูเดี๋ยวลูเหมียวจ้า
ในเฮือนหัวเปาเขา ในเฮือนจับไอ้เขา
อืม
ไม่เป็นเฮือนอย่างนั้นเขา คุณลุงคุณถามเขา
อืม ตั้งแต่น่ะในโกดองไผ
ไม่เป็นไม่เป็นปียิงก็ล่าเขามาซื้อ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวดู
ในเฮือนชาวบ้านหมูเขา
อืม รอไทยเฮือนน้องน่ะ
คือไม่ได้
เฮ้ยเฮือนปีศาจทุ่นหนึ่งได้น่ะ
เออในเฮือนปีศาจ
อ๋อโนเตอร์เออ
เออเนาะ
เอาพักมือเลยมันมากขนาดมันนะคะ
สังหารเนมาเฮ็ดกะ
ไปด้วยเนาะ
อืม โอ้
โอ้ ลูกนี่แหละเจ๊เด็กก็
อืม
หยิบเข้ากันเลยเยอะ
พาเขาได้ไปนั่งเอาอยู่น่ะ
พันเนี่ยมัน
ฮะ
เราไปอยู่กันน้องชายกันหน่อย
อืม
เป็นข้างเขาไว้คู่เขาน่ะ
อืม อืม